อยู่ที่ไหนครับพี่โต้ง
ครับเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะของ borghese นะครับอยู่ในกรุงโรมครับถือเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่มีความสวยในในสายตาผมเองผมมองว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่สวยที่สุดในโลกนะครับ
ชวนทุกท่านดูครับเห็นรูปปั้นนี้เป็นหินอ่อน ก็คือยมทูตเนี่ยพยายามจะพาสาวสวยหนี
ครับเนี่ยครับ
แล้วดูมือนะฮะจับไปที่ต้นขา
ครับหินอ่อนเนี่ย การปั้นเนี่ยให้หินอ่อนแกะสลักหินอ่อนเหมือนกับนิ้วไปจมอยู่ในเนื้อเหมือนมีความเหมือนจริงอย่างนั้นไปสุภาพสตรีสีหน้าก็คือ เธอไม่ไม่ยินยอมพร้อมใจไม่ได้อยาก
ดูสิฮะ
ไม่อยากจะไปด้วยนะครับ
เห็นไหม
พลูโต้คนที่ลักพาตัวหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ภาคภูมิใจที่เธอสามารถจะนำเธอไปได้
โอ้โหดูสิครับแสดงถึงอารมณ์ได้นะครับด้วยหินอ่อนแล้วสุนัขสามหัวตัวนี้แหละครับพี่โต้ง
สื่อให้เห็นความหมายว่าในการกระทำผิดเนี่ยหูตาจะต้องมีมีความว่องไวดูสิ่งสิ่งแวดล้อมให้ครบถ้วนครับ
แสดงว่าคนจะทำความผิดเนี่ยไม่ใช่หลุดลอดสายตาไปง่ายๆนะฮะเพราะว่า
ครับใช่ครับ
เนี่ยลูกน้องเขาเนี่ยมีตั้งสามหัว
สามหัวคอยดูใครใครจะมาปกป้องครับ
คอยดูให้นายลู่ทาง นะครับเพราะงั้นแล้วจริงๆแล้วอย่าทำความผิดดีกว่าใช่ไหมฮะเพราะเราคงไม่มีสุนัขสามหัวที่บ้านใช่ไหมครับพี่โต้ง
ครับ ครับคนดีครับเท่านั้นครับต้องเป็นคนดีเท่านั้นครับ
ขอบคุณครับ